สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวง การงาน การเงิน ความรัก ในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู จะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณบ้างนะคะ ในช่วงนี้ Eight of Wands Four of Swords Death Nine of Swords Six of Swords Justice The Hierophant Three of Swords Ten of Cups Four of Wands ไพ่ดาบเข้ามาเยอะมากเลย เป็นอะไรหรือเปล่า ชาวลัคนาราศีธนู แต่จริงๆแล้วคุณอยากได้ในเรื่องของสิ่งที่มันดี สิ่งที่มันสมบูรณ์เนาะ แต่มันก็ยัง ยังไม่ได้ ยังเลือกไม่ได้ด้วยก็ได้นะคะ ยังไม่เจอที่ใช่ค่ะ สำหรับในเรื่องของการงาน การงานกันก่อนละกันนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีธนู งานเข้ามาเยอะ เป็นงานที่เข้ามาแบบรีบๆ แบบเร่งด่วน แบบจู่โจม ต้องทำให้เสร็จนะคะ ในช่วงเวลาแบบนี้นะนะคะ มันเป็นงานที่เข้ามาเยอะ เป็นการเริ่มต้นงานที่ดีก็ได้ แล้วก็งานมันเข้ามาอย่างถาโถมมากมายนะคะ จนตัวคุณรู้สึกว่าเหนื่อยนะนะคะ เหนื่อย เหนื่อย แต่ก็ต้องสู้ แต่ก็ต้องรับมัน หรือเป็นงานเหมือนกับต้องแก้ปัญหาด้วย ด้วยหรือเปล่า มันถึงเป็นในเรื่องของความทุกข์ ความเศร้าเข้ามา ที่ผ่านมาก็ ก็ทุกข์อยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการงาน บางคนทุกข์ บางคนผิดหวัง บางคนท้อ เหนื่อย อยากหนี อยากจบปัญหา เหมือนอยากหนีอะ อยากหนี อยากจบปัญหา ในทุกๆสิ่ง ในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้คนหน้างานหรืองานที่ทำอยู่ มันเหมือนมันท้อเนาะ มันท้อแล้ว แล้วตัวคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยอะ บางครั้งบางอารมณ์ยังรู้สึกเหมือนว่าไม่อยากสู้แล้วอะ อืม ไม่อยากสู้แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ไหวแล้วในเรื่องของการงาน จนตัวคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเยอะไปหรือเปล่านะคะ มันเยอะไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนู คุณต้องอดทน คุณต้องสู้นะคะ ให้คิดว่ายังมีงาน มีงาน แล้วก็ทำงานไป ยังมีเงินดีแล้วที่ยังมีงานให้ทำ ดีกว่า ถ้าเกิดคนที่ไม่มีงานล่ะ ว่างเปล่าล่ะ ไม่ได้มีอะไรทำล่ะ มันจะเป็นทุกข์ยิ่งมากกว่านี้ แล้วมันจะเครียด และสิ่งต่างๆนะคะ ที่ ที่มันเป็นตัวที่ อาจารย์อยากจะบอกว่า แล้วค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันรอล่ะนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคุณต้องอดทนแล้วก็สู้มันให้มันผ่านไปได้ด้วยดี ที่ผ่านมาคุณยังทำได้เลย แล้วทำไมตอนนี้จะสู้จะผ่านมันไปไม่ได้ในอุปสรรคในปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูนะ คุณต้องอดทนแล้วก็ต้องสู้มันไปให้ได้นะคะ คิดซะว่ามันเป็นบททดสอบให้คุณให้คุณได้เรียนรู้และเข้าใจ และก็ต้อง สู้มันด้วยพลังใจพลังกายที่คุณมีอยู่ ตัดสินใจให้ได้เนี่ย justice เข้ามานะคะ ด้วยความยุติธรรม ด้วยความซื่อตรง ตัดสินใจที่อยู่บนฐาน คือตรงไปตรงมาตัดเที่ยงเที่ยงอ่ะ แบบไม่ต้องแบบเอ็นเอียงหรืออะไรมากมาย ก็คือต้อง ตัดสินใจด้วยความยุติธรรมบอกไปเลยเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้นะ สู้ต่อไปนะคะ สู้ต่อไปเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ อาจารย์เชื่อว่าในอนาคตในอีกภายภาคหน้ามันต้องดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ คนเราไม่ไม่ทุกข์ไม่แย่ไม่เจออะไรที่ยาวนานมากสักเท่าไหร่หรอกนะคะ เปิดใจเรียนรู้นะคะ เรียนรู้และสู้มันให้ได้ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ ไม่มีอะไรหนักหนาเกินคำว่าคนไปได้หรอกนะคะ คุณต้องมีสติแล้วก็เรียนรู้สู้ต่อไป บางคนเหนื่อยหนักท้อจนหันหน้าเข้าวัดฟังธรรมเลยก็มีสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ก็ดีค่ะ คุณจะได้มีสติมากขึ้น ใจคุณจะได้เย็นขึ้น แล้วก็จะได้มีความคิดมองโลกในแง่ดี แล้วอาจจะมีไอเดียหรือมีอะไรผุดเกิดขึ้นมาในสมองก็ได้ ทำให้มันเคลียร์ปัญหาที่มีอยู่สะสางได้จบสิ้นนะคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทุกข์คุณเครียดอ่ะ มันเหมือนปัญหาทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาแล้วคุณจะหาทางออกไม่ได้นะคะ คุณจะอึดอัดมาก คุณจะท้อมาก แล้วมัน มันเหมือนมันกดดัน ทั้งๆที่ถ้าคุณลองนิ่งนะ ลองนั่งสมาธินะคะ ลองคิดนะคะ อะไรบางอย่างมันอาจจะไม่มากไม่เยอะอย่างที่คุณคิดก็ได้ ค่อยๆคลายปมไป เหมือนเชือกที่มันผูกมัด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 กันเรื่อยๆ ถ้าคุณค่อยๆคลายมันออกคลายมันออกคลายไม่ออก สุดท้ายเงื่อนปมอันสุดท้าย คุณก็จะคลายมันออกนะคะ อาจารย์เห็นแบบนั้น เป็นกำลังใจให้นะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ขอให้คุณผ่านณจุดนี้ไปได้ มันเป็นช่วงจังหวะช่วง เหมือนมันเป็นบททดสอบของคุณจริงๆเลยนะคะ ในเรื่องของการงาน เหนื่อยหนักท้อ ท้ออย่างสุด อย่างเหนื่อยมากนะคะ ไม่มีกำลังใจเลย แม้แต่คนรอบข้าง แม้แต่ครอบครัว แม้แต่เพื่อน จริงๆลึกๆแล้ว คุณก็ยังมีครอบครัวนะ ยังมีเพื่อน ยังมีใครที่อยู่รอบๆตัวคุณนั่นแหละนะคะ หันปรึกษาหาคำแนะนำ อย่างน้อยเขาก็ยังให้กำลังใจคุณอยู่นะ นะคะ ให้กำลังใจ ให้คุณสู้ต่อไป แล้วไปสุดท้ายของคุณนะ Four of Wands มันยังเป็นความ ความรู้สึกดีอ่ะอืมเป็นความรู้สึกดีเป็นพลังใจพลังกายที่มันดีอีกอีกแบบหนึ่งอ่ะอย่างน้อยก็ยังมีกำลังใจที่ดีจากเพื่อนร่วมงานจากคนรอบข้างที่เขา ที่เขาช่วยเหลือคุณก็ได้ให้กำลังใจคุณก็ได้นะคะอย่าอยู่ตัวคนเดียวอย่ากดดันอย่าเครียดตัวเองมากเกินไปนะคะให้ลุกให้หนีออกมาถ้ารู้สึกว่าอึดอัดว่าไม่ไหวแล้วลุกหนีนะคะเดินใจเดินออกไปนะคะมองสิ่งที่สวยงามมองต้นไม้มองอะไรก็ได้นะคะเพื่อทำให้จิตใจของคุณมันมันผ่อนคลายอารมณ์มันจะได้ลดลงมันจะได้เย็นลงนะคะจะได้ไม่ร้อนจะได้ไม่รุมเร้ามากเกินไปนะคะถ้าคิดว่าไม่ไหวแล้วก็คือ พยายามหมุนปรับตัวเองนะคะปีกหมายถึงว่า เอาอารมณ์ตัวเองออกณจุดนั้นนะคะเพราะนั้นมันระเบิดแน่นอนนะคะชาวลัคนาราศีธนู ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะอยากจะบอกอะไรไหมเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน The Chariot Nine of Swords Page of Pentacles ให้คุณแบ่งรับแบ่งสู้นะคะเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะอย่าทุ่มจนสุดตัวเกี่ยวกับการงานนะคะเนี่ยไพ่บอกว่าคุณก็สู้นะคุณก็สู้นะคะเพราะฉะนั้นให้แบ่งนะคะแบ่งรับแบ่งสู้ไว้นะคะแล้วก็เหมือนกับ ต้องเดินทางด้วยมีการเดินทางเกิดขึ้นต้องไปต้องเดินทางเกิดขึ้น มีคนอายุน้อยมากกว่าคนนี้ทำงานเก่งคนนี้มีในเรื่องของ ความมั่นคงเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงานคนนี้แหละจะเข้ามา support คุณจะเข้ามาคอยช่วยเหลือคุณหรือคุณสามารถ ไป ปรึกษาหรือหาคำแนะนำหรือความช่วยเหลือได้จากคนที่อายุน้อยมากกว่าเป็นคนไม่ใกล้ตัวคุณอาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณก็ได้เขาทำงานเกินตัวเขาเก่งเขามีทุนมีอะไรสำรองหรือสามารถช่วยคุณได้อะก็คือคนนี้นะไพ่บอกว่าแบบนี้นะคะ ต่อไปในเรื่องของการเงิน การงานมันก็ มันก็หนักแล้วมันก็เหนื่อยแล้วเนาะเพราะฉะนั้นการเงินนิ่งไว้ก่อนนะคะถ้ามีก็เก็บนะคะเก็บไว้นะคะอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะเก็บไว้ก่อนในช่วงนี้มันเหมือนกับ ตัวคุณยังยังอยู่ในสถานะยังอยู่ในภาวะที่มันที่มันยังเสี่ยงอยู่ถ้าเงินมีเข้ามาก็เก็บไว้ก่อนอันนี้อาจารย์ทำนายจากหน้าไพ่ที่เห็นณปัจจุบันที่เห็นณตอนนี้นะคะการเงินของคุณไม่ขึ้นมาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ยังอุ่นใจยังมีเนาะยังคิดว่าเออก็ยังมีเงินเก็บก็ยังมีเงินสำรองนะคะอย่างน้อยก็ยังเป็นเป็นกำลังใจให้คุณเนาะเพราะว่าคิดว่าเอออย่างน้อยก็ยังมีเงินเก็บยังมีทุนสำรองเล็กๆน้อยๆก็ก็ค่อยๆเก็บไปเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นเองนะคะก่อนอื่นคุณต้องเก็บก่อนนะในเรื่องของการเงิน ขอไพ่ช่วยแนะนำนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ชาวลัคนาราศีธนูไหม Nine of Cups Temperance Two of Wands ไพ่แนะนำว่าคุณต้องปรับ ปรับอะไรหลายๆอย่าง ปรับเปลี่ยนโยกย้ายนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ เนี่ย คุณจะได้รับความสุข ความสุข ความรู้สึกว่าอิ่มเอม ความสบายใจเกิดขึ้น เป็นความรู้สึกเหมือนมันดีต่อใจอะ แต่คุณต้องปรับต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่าง อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละ คุณจะรู้ด้วยตัวคุณเอง หรือใครบางคน ชาวธนูเหมือนมันเป็นการรอคอย รอคอยอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า การเซ็นสัญญา การอนุมัติโครงการ หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับการเงินอะ รอคอยด้วยความมั่นคง รอคอยด้วยความเชื่อใจ เหมือนมันจะได้อยู่ แต่มันต้องรอนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ ปรับตัว ปรับเปลี่ยน หรือปรับอะไร เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของคุณน่ะ เพื่อที่จะให้มันดีขึ้นโยกย้ายบ้างนะคะ เนี่ย แล้วคุณจะได้ แล้วคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันดีขึ้น มันก็ดีขึ้นจากเดิม มันเป็นเหมือนความสุขอะ ความสุขที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับชาวธนูในตอนนี้ ทุกข์นะ บางคนมันยังคิดถึงในเรื่องของความรักครั้งเก่ากับคนเก่ากับคนในอดีตอยู่หรือเปล่า เป็นความทุกข์เป็นความเศร้า แต่บางครั้งบางอารมณ์มันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่คุณรับได้ สิ่งที่คุณเข้าใจทุกข์อยู่ แต่ก็ยังรักทุกข์อยู่ แต่มันก็ยังมีความสุขเกิดขึ้นภายในจิตใจนะคะ ดูอ่ะ สี่ดาบทิ่มแทงคุณอยู่ แต่ใบหน้าของคุณไม่ได้ร้องไห้หรือเสียใจ ใบหน้าของคุณดูมีความสุข แม้จะเจ็บปวด แต่คุณก็มีความสุข เออ ชาวลัคนาราศีธนู คุณ คุณเข้าใจเนาะ อืม บางคนทุกข์อยู่ แต่ก็มันก็ยังมีความสุขหลงเหลืออยู่ คือมันปะปนไประหว่างความทุกข์ความเศร้านะคะ ความดีใจความเสียใจ มันจะอยู่แบบเนี้ย อืม ตัวคุณเองณตอนเนี้ย เหมือนมีใครบางคน เข้ามาในความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า หรืออยากจะเข้ามาจีบก็ได้ ที่ผ่านมาก็เศร้าอยู่แล้วนะ ระวังนะคะ บางทีมันอาจจะมีในเรื่องของการจบแยกย้ายหรือจากอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากอะไรก็ตามในความรักในความสัมพันธ์ ตัวคุณเท่านั้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณที่คุณจะเลือก เป็นความรักที่ มันมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป สอง สาม เป็นความรักสามเศร้า รู้สึกอึดอัด รู้สึกเศร้า รู้สึกทุกข์ใจ จริงๆแล้วชาวลัคนาราศีธนู คุณต้องการในเรื่องของครอบครัว การเปิดตัว การมีชีวิตพ่อแม่ลูกที่สดใส เป็นครอบครัวที่มีความสุข ในใจลึกๆของคุณอะหวังเช่นนั้น แต่สิ่งที่มันเป็นไปที่สิ่งที่คุณพบเจอณปัจจุบันณตอนเนี้ย บางทีมันเป็นความรักสามเศร้า ความรักเหมือนอึดอัด เหมือนพูดไม่ได้ เป็นความรักที่อยู่ในในมุมของคุณฝ่ายเดียว แบบแอบแบบซ่อนอยู่อ่ะ อืม ไม่สามารถที่จะชัดเจนได้สักทีนานเท่าไหร่ความรักมันถึงจะ เป็นเหมือนแบบคนทั่วไปนะคะ ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องแอบอยู่แบบเนี้ย อยากได้ในความรักที่มัน เป็นครอบครัว คุณหวังอย่างนั้น อยากใช้ชีวิตครอบครัวก็ได้นะ แต่ณปัจจุบันที่เจอมัน มันไม่ใช่ หรือบางทีชาวลัคนาราศีธนู คุณอาจจะอยู่คนเดียวไปก็ได้ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจกับคนรักกับอดีต ไม่ว่าจะจบจะแยกย้ายกันด้วยเหตุผลหรือด้วยสถานะที่มันเป็นยังไงก็ตาม แต่เหมือนคุณก็ยังไม่ลืมเรื่องราวเก่าๆ บางทียังคิดถึงเรื่องราวดีๆ แม้จะมีความทุกข์ความเสียใจ แต่ก็ยังคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันมา มันก็ยังเป็นความสุขที่ยังเกิดขึ้นภายในจิตใจ แบบไม่สามารถ move on ได้อะ ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ กับใครสักคนหรือยังไง มัน มันแทบจะไม่มีโอกาส เพราะคุณยัง คุณยังไม่ move on ตัวเองออกมาเลยนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาราศีธนู อยากจะบอกอะไรไหม Five of Pentacles The Fool Eight of Pentacles ไพ่แนะนำว่าบางทีคุณก็อยู่คนเดียวได้นะ ถ้าอยู่แล้วมีความสุข ไม่ต้องคิดจะมีคู่ ไม่ต้องคิดจะมีใคร คุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณอยู่คนเดียวได้ อยู่อิสระ อยู่แบบโสดๆ ถ้าบางทีมันมีแล้วเหมือนมันถูกกักขัง มันไม่เป็นอิสระ ไม่เป็นตัวของตัวคุณเลยนะคะ แต่บางคนจะมีความรักเหมือนเริ่ม เริ่มจีบกันใหม่ๆ เป็นความรักที่เข้ามาด้วยความมั่นคง เป็นการอยากประคับประคอง เป็นความรักที่ ที่มันดีงามอ่ะ มีคนอยากจะเข้ามา มาจีบคุณ แต่เข้ามาด้วย ด้วยความมั่นคง แล้วก็มาด้วยความจริงใจจริงๆ แต่อยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละว่าจะเปิดรับไหม ว่าจะเรียนรู้ศึกษากันไปไหม เพราะดูแล้วคุณเป็นคนที่ตอนนี้นะ เหมือนกับยังไม่จริงจังกับใครอ่ะ ยังชอบในเรื่องของความอิสระอยู่ ยังไปเรื่อยๆอยู่นะคะ อืม มีมาไม่ดีก็ไม่ดีซะดีกว่าเนาะ อยู่คนเดียวรักตัวเองดีกว่า ถ้ามีแล้วมันทุกข์มันเสียใจ จะมีไปทำไม มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกๆสถานะ ทุกๆการเป็นไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ